เขาบอกว่าอยู่ที่ศรีราชาชลบุรีคนขับรถบรรทุกพ่วง นะครับก็จอดพักพอจอดพักปั๊บมีเวลาก็เลยตั้งวงกันดื่มกินกันนะครับแล้วก็พักผ่อนนะครับพอตื่นเช้ามาคนที่นั่งกินเมื่อคืนเนี่ยตายไปคนหนึ่ง
อืม
เนื่องจากว่าถูกรถพ่วงนี้เหยียบ
ค่ะ
เข้าใจว่าเมาแล้วก็นอนอยู่ที่บริเวณล้อพวกเนี่ยไม่เห็น
อืม
นะตื่นมาขับรถปั๊บเนี่ยเหยียบทับตายเลยนี่นะครับเป็นเรื่องที่น่าสลดใจมากเขาไปเจอศพตอนประมาณสัก9 โมงนะฮะตำรวจหนองขามชลบุรีเนี่ยพร้อมกับหน่วยกู้ภัยไปตรวจสอบหลังจากรับแจ้งว่าพบผู้เสียชีวิตนอนอยู่บริเวณจุดนี้ นะครับเนื่องจากว่าถูกรถบรรทุกนี่ทับจุดเกิดเหตุอยู่ที่ลานจอดรถบรรทุกพ่วงในซอยเครือสหพัฒน์หมู่ที่ 11 ตำบลหนองขามศรีราชาอย่างที่ว่านี้ คนตายชื่อว่านายภารดรนะครับอายุ 36 ปีนะครับอยู่ในสภาพนอนหงายบริเวณหน้าท้องถึงช่วงขาเนี่ยพบรอยรถเนี่ยเหยียบเป็นล้อรถเนี่ยเห็นเลยเหยียบไส้นี่ทะลักเลยประทานโทษนะครับสอบถามนายแสงจันทร์เพื่อนของผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อช่วงดึกเนี่ยนะครับตัวเขากับผู้ตายนั่งดื่มเหล้ากันนะพอเสร็จปั๊บก็แยกย้ายกันไปนอนตามปกติว่าอย่างนั้นเพราะว่าตอนเช้าก็ต้องขับรถกันต่อ ผู้ตายเนี่ยคาดว่าน่าจะไปนอนอยู่ใต้ท้องรถบรรทุกพ่วงกระทั่งเช้ามาเนี่ยก็เจอว่าตายนะครับเจอว่าเสียชีวิตเนี่ย ส่วนคนขับรถบรรทุกที่เหยียบผู้ตายเนี่ยก็ได้ขับรถออกไปทำงานแล้วจะทราบหรือเปล่าก็ไม่ทราบว่าเหยียบคนตายว่าอย่างนั้นเบื้องต้นนะครับก็เป็นหน้าที่ของตำรวจไปตรวจสอบและเก็บหลักฐานแล้วก็จะเรียกเพื่อนนะครับมาสอบปากคำนะฮะแล้วก็จะดำเนินการตามกฎหมายกันต่อไป
อืม ค่ะพูดถึงทางม้าลายกันหน่อยค่ะมองว่ายังปลอดภัยอยู่ไหมอะทางม้าลายเดี๋ยวนี้เขาทาไปทั้งสีแดงแล้วก็คาดขาวแบบอย่างชัดเจนเลยนะคะเกิดเรื่องอีกแล้วกับน้องม.3 ข้ามทางม้าลายเพื่อจะไปนั่งวินมอเตอร์ไซค์กลับบ้านแต่ถูกจักรยานยนต์ไฟฟ้าชนเข้าเต็มแรงมีภาพเหตุการณ์ค่ะ ยังไงเนี่ยน้องมาก็ครึ่งทางแล้วนะคะ
แหมนะ
คือข้ามมาครึ่งทางแล้วแต่ว่า
มอเตอร์ไซค์มันจังหวะสาดโค้งมาพอดี
ใช่ อุ้ย
น้องเนี่ยถูกชนเนี่ยกระเด็นเลยนะ
กระเด็นไปเลยค่ะ
ร่างนี่ลอยขึ้นบนฟ้าเลยแล้วก็ตกลงมากระแทก
น้องเจ็บเลยค่ะ สะโพกซ้ายหักบาดแผลตามร่างกายเพียบรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะทีนี้เนี่ยน้องปลอดภัยแล้วก็พอจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังได้น้องธนพัฒน์ปัทวงศ์อายุ 14 ชั้นม.3 อยู่ที่โรงเรียนราชวินิตนนทบุรี คือน้องเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น 8 กรกฎาคมหลังจากเลิกเรียนก็กำลังจะข้ามไปนั่งวินเพื่อจะกลับบ้านทีนี้น้องเนี่ยมองซ้ายมองขวาแล้วถนนมันก็โล่งๆไม่มีรถแล้วก็เลยข้ามคือข้ามไปได้ครึ่งทางอย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดเลยค่ะถูกจักรยานยนต์ไฟฟ้าชนจนร่างกระเด็นคือน้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาข้ามเขาไม่ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์หรืออะไรมาเลยนะเสียงเครื่องยนต์นะหรืออาจจะเป็นความที่เป็น มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็เป็นได้อะเขาไม่ได้ยินนะคะ
เหรอฮะเหรอฮะ
ทีนี้น้องเนี่ยโดนชนปุ๊บหูต้องชื่นชมความมีสติของน้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาแม่ค่ะ
โอ้โห
แล้วบอกแม่ผมโดนรถชนเดี๋ยวฟังน้องเขาเล่าเลยค่ะ
ตอนจะข้ามใช่ไหมครับผม หันไปดูแป๊บหนึ่งครับมันไม่เห็น แล้วพอเดินไปสักแป๊บหนึ่งมันได้ยินเสียงเบรกครับผมก็เลยหันไปดูก็เลยโดน ชนแรงแต่ว่าไม่เป็นอะไรครับยังมีสติอยู่เขาสลบไปแป๊บหนึ่งครับ
เขาเจ็บ อืมตอนนั้นเราก็ไม่ได้คุยอะไรกับเขาใช่ไหม
ครับ
ตอนนั้นเรากำลังจะกลับบ้านหรือข้ามถนนไปไหน
กำลังจะข้ามไปนั่งวินกลับบ้านครับ แล้วพอเดินไป
คุณแม่เองก็บอกว่าตกใจมากเหมือนกันนะที่มาเกิดเรื่องแบบนี้กับลูกชายแต่ลูกชายเนี่ยยังมีสติโทรมาหาแม่แม่ก็อ้าวในอีกมุมนึงก็ใจชื้นเพราะว่าคงจะไม่เจ็บมากแล้วก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มารับตัวน้องส่งโรงพยาบาลนะคะคุณแม่บอกว่าตอนนี้เนี่ยเสียค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดในการดูแลในค่ารักษาพยาบาลเพราะว่าคู่กรณีไม่มีประกัน คู่กรณีเองก็บาดเจ็บเหมือนกันนะคะเพราะว่ารถล้มนะทั้งสองฝ่ายก็ต้องรักษาตัวเองก่อนเดี๋ยวพออะไรเรียบร้อยแล้วก็คงจะต้องสอบปากคำกันต่อไป
ครับ
ถนนเนี่ยมันไม่ได้กว้างมากนะพี่แป๊ะมันก็ประมาณเนี่ย2 เลนเนี่ย
มันเรื่องยาวเลยนะ มันเลนสวนอ่ะคุณสอง
ค่ะ
ดูมุมภาพนี่ชัดเจนเลยนะเนี่ยฮะมาฝั่งกันนี้เนี่ยที่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยมันโค้ง้มันต้องผ่านโค้งเข้ามาก่อน
โค ง ค่ะ
ทีนี้จังหวะโค้งเนี่ยเขาบอกว่ามุมอับเนี่ยมันน่าจะเห็น มุมอับเนี่ยมันเกิดขึ้นไงที่สำคัญเนี่ยมอเตอร์ไซค์นี่มาเร็ว นะฮะพอหลุดโค้งมาปั๊บมาเจอไอ้ทางม้าลายอย่างเงี้ยโอ้อันตรายนะ
น้องอยู่กลางทาง เป็นทางม้าลาย
ทางม้าลายก็เดี๋ยวไปทำทางม้าลายให้มันชัดเจนอีกหน่อย
ค่ะ ใช่
ทาสีแดงสีขาวให้มันชัด
หรือต้องมี
แล้วก็น่าจะมีป้ายก่อนโค้งเนี่ย
ค่ะ
นะครับบอกเลย ระวังคนข้ามเอาป้ายบอกเอาไฟมากระพริบกระพริบกระพริบให้คนขับเนี่ยได้รู้
หรือไม่ก็ทำถนนที่เขาจะเป็นลายๆอ่ะพี่แป๊ะเพื่อให้ถนนมันฝืดๆหน่อยคลืดๆคลืดๆอ่ะ
ใช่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 ให้มันคลืดคลืดคลืดหน่อยมันเป็นสัญลักษณ์ให้บอกว่าให้เบาลงหน่อยว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ จุดนี้คือทางเข้าหมู่บ้านอาสาเฮาส์อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะเผื่อที่
ครับ
ผู้ที่เกี่ยวข้องจะไปปรับปรุงเส้นทางก็ดีเหมือนกันนะเห็นด้วยนะคะกับพี่แป๊ะเนาะ
ไปที่อัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเขาไปเจอกระเป๋าเป้ตกอยู่ริมทางนะครับไม่ทราบว่าของใครแต่ว่าในกระเป๋านี่ไปมีปืนนะไปเจอปืนสั้นไทยประดิษฐ์นะลำกล้องยาวใน12 นิ้วว่าอย่างนั้นกระสุนนี่พร้อมเอาของใครเอาไปแสดงตัวหน่อยนะ เมื่อตอนสายๆเมื่อวานนี้ตำรวจอัมพวาสมุทรสงครามเนี่ยรับแจ้งแล้วก็ไปตรวจสอบเนื่องจากเขาบอกว่าไปเจออาวุธปืนเนี่ยซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเป้สีดำอยู่ที่บริเวณหน้าร้านขายวัสดุก่อสร้างริมถนนสมุทรสงครามบางแพนี่นะครับอยู่ที่ตลาดแม่กลองเนี่ยนะ ไปตรวจสอบในกระเป๋าเนี่ยฮะไปเจอปืนแก๊ปสั้นไทยประดิษฐ์ยาวเนี่ย12 นิ้วกระบอกหนึ่งดินปืนเนี่ย1 ขวดแล้วก็แก๊ปใส่ปืนเนี่ย2 วงมีขุยมะพร้าวฝอยขัดหม้อมีดปอกผลไม้โอ้หลายอย่างเลยแล้วก็มีเครื่องมือช่างด้วยนี่ปืนเนี่ยจะเป็นเครื่องมือช่างด้วยหรือเปล่าไม่ทราบ จากการสอบถามเนี่ยนายยอดพรหมตินี่นะครับ อายุ 47 ปีนะฮะพนักงานร้านขายของอุปกรณ์ก่อสร้างเนี่ยบอกว่าในช่วงเย็นวันที่ 9 มีชาวบ้านเห็นกระเป๋าใบที่ว่าเนี่ยตกลงมาจากรถสองแถวเขาก็เลยมาเก็บไว้มาไว้ที่ริมถนนเนี่ยเพราะคิดว่าเจ้าของคงจะกลับมาเอากระเป๋านะครับแต่เวลาเนี่ยรอแล้วรอเล่าก็ไม่มีใครมานะครับเขาก็เลยเนี่ยฮะเปิดดูอ้าวเจออาวุธปืนแล้วก็เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบว่าอย่างนั้นอ้าวทีนี้เบื้องต้นนะกระเป๋าใครนะครับใครเป็นเจ้าของเนี่ยไปแสดงตัวขอรับคืนที่โรงพักอัมพวาสมุทรสงครามนะ นี่นะครับเอาหลักฐานไปด้วยโดยเฉพาะปืนเนี่ยเขาอยากจะถามว่าเอามาทำไมเป็นอุปกรณ์ในการก่อสร้างหรือเปล่านี่เขาจะถามแบบเนี้ย
ค่ะ เออ ค่ะเอามาก่อสร้างยังไงได้ไม่น่าจะได้นะคะปืนไม่น่าจะเกี่ยว
ใช่ใช่พกมาทำไมเนี่ย
ค่ะ ส่วนเรื่องนี้น่าเห็นใจคุณผู้ชมจะใช้คำว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดก็ว่าได้คือบ้านหลังเนี้ยเขามีปัญหาเรื่องการเงินเขาก็เลยไม่มีตังค์ไปจ่ายค่าไฟ2เดือนแล้ว ถูกการไฟฟ้าเนี่ยตัดไฟพ่อก็เลยใช้วิธีการจุดเทียนให้ลูกๆจะทำการบ้านเนี่ยก็ใช้แสงสว่างจากแสงเทียนนี่แหละค่ะ ไฟไหม้บ้านโอ้ยดูสิแต่ดันเกิดไฟไหม้บ้านเสียหายทั้งหลังเลยค่ะภาพที่เห็นอยู่นี้คือบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลเตาปูนอำเภอ2จังหวัดแพร่เจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงสภาพบ้านเสียหายหมดทั้งหลัง ทางด้านนายมารุตอายุ 40 ปีเล่าให้ฟังว่าเขาจุดเทียนไขเอาไว้ในห้องนอนกะว่าเดี๋ยวลูกชายเนี่ยทำการบ้านก็จะมีแสงสว่างจากตรงนี้แหละคือที่บ้านถูกตัดไฟใน 4-5 วันก่อนนะคะก็ทำยังไงได้ไม่มีตังค์จะไปจ่ายค่าไฟเขาค้างไว้อยู่2เดือน ก่อนเกิดเหตุนำแบตเตอรี่ไปชาร์จกับบ้านญาติอีกหลังหนึ่ง มีลูกชายวิ่งตามมาด้วยคือลูกชายก็คงจะวิ่งออกมาจากห้องนอนนะคะ เทียนที่วางอยู่มันด้านล้มอ่ะคุณผู้ชมทีนี้ไฟลามไปทั้งบ้านเลยค่ะเอาเดี๋ยวฟังหน่อยนะคะเสียงของคุณมารุตค่ะ
2 เดือนนะ
อ๋อ2 เดือน
อ๋อครับ
ไปครับ
ต้นตัดไฟเพราะว่า
บ่มี
ข้าง ค่าไฟเขา2 เดือนนะ
อ๋อ2เดือน
อ๋อครับ คือว่า ไอ้รายได้ที่ว่าเข้ามามัน
น้อยผมก็
ได้จากผมคนเดียวแล้วมันบ่ทันอ่ะ
ก็เลยจำเป็นต้องใจเตียนใจหยังล่ะครับ
ครับเขาว่าพระเจ้าว่าจะปล่อยให้นี่อยู่ได้เนี่ยผมก็จ่ายเหมือนกัน
ครับ เรา เราก็ต้องทำการบ้านเหมือนกันครับ
อืม
ครับ แต่ตอนมันพอจ่ายอยู่ได้
อืม เออ
ถ้าเขาจะจ่ายหมดเขาก็บ่มีเงินจะซื้ออย่างกินแล้วครับ
ไปครับ
ต้นตัดไฟเพราะว่า
ค่าไฟที่ค้างเนี่ย725 บาทนะคุณผู้ชมแต่ตอนเนี้ยมันหนักกว่าที่ไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟคือไม่มีบ้านอยู่แล้วอะค่ะ
ไฟเขา 2 เดือนนะ
โอ้โหทางอบต.เตาปูนเขามอบเงินช่วยเหลือทั้งหมด 49,500 บาทมอบถุงยังชีพให้ไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมาสำรวจความเสียหายหาแนวทางช่วยเหลือต่อไปโอ้โหน่าสงสารเห็นใจมากๆเลยค่ะ
ครับ